วิชชาของผู้ถึงซึ่งวิชชา ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ที่เรียกกันว่าวิชชา วิชชา ดังนี้นั้น เป็นอย่างไร และด้วยเหตุเพียงเท่าไร บุคคลจึงชื่อว่าเป็นผู้ถึงซึ่งวิชชา พระเจ้าข้า ภิกษุ อริยสาวกผู้ได้สดับแล้วในธรรมวินัยนี้ มารู้ชัดแจ้งตามเป็นจริงซึ่งรูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ อันมีความก่อขึ้นเป็นธรรมดา ว่าเป็นสิ่งที่มีความก่อขึ้นเป็นธรรมดา ดังนี้ รู้ชัดแจ้งตามเป็นจริงซึ่งรูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ อันมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา ว่าเป็นสิ่งที่มีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา ดังนี้ รู้ชัดแจ้งตามเป็นจริงซึ่งรูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ อันมีทั้งความก่อขึ้นและเสื่อมไปเป็นธรรมดา ว่าเป็นสิ่งที่มีความก่อขึ้นและเสื่อมไปเป็นธรรมดา ดังนี้ ภิกษุ อย่างนี้แลเราเรียกว่าวิชชา และบุคคลชื่อว่าเป็นผู้ถึงวิชชา ย่อมมีได้ด้วยเหตุมีประมาณเท่านี้แล